3 ข้อผู้หญิงทำแล้วหมดเสน่ห์ อยากรู้เคล็ดลับดีๆนะคะจะบอกเลยว่า 3 ข้อนี้คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากขึ้นเลยค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ คือห้ามตามห้ามโทรห้ามจิกเด็ดขาดค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณนะคะ เป็นผู้หญิงที่ ตามจิกโทรจะต้องรู้ความเคลื่อนไหวของแฟนคุณหรือผู้ชายคุณคนรักคุณตลอดเวลา จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญและดูหมดเสน่ห์ดังนั้นนะคะจงเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความสวยของเราว่าเราดีพอเราคู่ควร ดังนั้นต้องให้ระยะทางให้ระยะห่างกับความสัมพันธ์ของคุณบ้างนะ อย่าโทรตามอย่าโทรจิกค่ะ ผู้หญิงที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ควบคุมสติตัวเองได้ จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เอามากๆ ลองฝึกนะคะ ข้อ 2 คือคุณต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ระแวงหรือขี้สงสัยในคนรักของคุณค่ะเพราะไหร่ที่คุณเกิดความระแวง เกิดความสงสัย เกิดความน้อยใจ จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่เจ้าอารมณ์ขึ้นมาทันที จะหมดเสน่ห์ในตัวเอง ดังนั้นนะคะ จะอยากบอกทุกคนนะคะ เราไม่ต้องสงสัยในความรักค่ะ จงมั่นใจแล้วก็เชื่อไปเลยว่า เรามีคนรักที่ดี และฉันคู่ควรกับความรักที่ดี นะ แล้วก็ปฏิบัติกับคนรักของคุณ ให้เหมือนว่าเราเป็นมิตรกัน เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นมิตรภาพที่ดี เราไว้ใจเขา เขาซื่อสัตย์กับเราแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีเสน่ห์เอามากๆ ข้อที่ 3 นะคะ คุณต้องเป็นผู้หญิงที่ ไม่ทำตัวขี้งอนจนเกินความพอดี มันจะทำให้คุณหมดเสน่ห์ ผู้หญิงที่ขี้งอนเอาแต่ใจนะคะ เพื่อเรียกร้องความสนใจเนี่ย จะทำให้คุณขาดคุณค่าแล้วก็ขาดเสน่ห์ ดังนั้นนะคะ งอนแต่พอดีงอนพองาม งอนแบบมีจริตนะคะ ไม่ต้องงอนแบบว่าเรี่ยราด งอนแบบว่ามีเฉือมีชั้นเชิงงอนแบบมีชั้นเชิงนะคะ อย่าเป็นผู้หญิงที่ ที่ไหนก็หาได้อะผู้หญิงที่ขี้งอนจนเกินไป ดูแล้วก็น่ารำคาญ ดูแล้วทำให้น่าเบื่อ ดังนั้นนะคะ จงเป็นผู้หญิงที่มีเหตุผล ได้ด้วยตัวคุณเอง มีความมั่นใจในความคิดและความสวยของคุณ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องสงสัยในความรักหรอกค่ะ เมื่อคุณมั่นใจในตัวเอง คุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถมีความรักที่ดีได้ ดังนั้นฝึกนะคะ 3 ข้อนี้จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีเสน่ห์เอามากๆเลยค่ะ
Baby, baby, you and me imagine, imagine many things. Oh baby, baby, always in my head, always in my head, yeah. Baby, baby, you and me imagine, imagine many things. Oh baby, baby, always in my head, always in my head, yeah.
The hustle is real. Joker Beats got that heat.